สวัสดีครับ เซลกานะครับจากเรืองชัยแท็กเตอร์ครับผมจอห์นเดียร์อุบลราชธานีนะครับมื้อนี้มาแจ้งโปรดีๆนะครับของแท็กเตอร์รุ่นห้าสิบแรงนะครับ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ โปรโมชั่นนะครับ อของแถมนะครับมีของแถมเพิ่มขึ้นนะครับคือหัวหมูนะครับหัวหมู ผานหัวหมูนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับแต่ว่าเงื่อนไขลูกค้าต้องดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับถึงจะแถมหัวหมูได้นะครับ อ่ามีไฟมีหน้ากากมีตะแกรงให้ตัวนี้เป็นใบมีดของหน้าสานะครับ ใบมีดของหน้าสา กว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า ส่วนความสูงนะครับความสูงอยู่ที่สี่สิบหกเซนนะครับ สี่สิบหกเซนกระบอกใหญ่นะครับ หน้ากาก ตะแกรง ไฟสปอตไลท์นะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะมีกระจกให้นำอยู่ครับกระจกมองหลัง นะครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนะครับไฟ อันนี้คือ ต่อสายไฟรีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้คือสว่างแต่ นะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปแถมหัวหมูนะครับ เอาไว้ไถกบต่อ ต่อสั่งนะครับ นะฮะ อ่า โปรโมชั่นนี้ครับต้องจองรถก่อนสามสิบเอ็ดตุลานี้เท่านั้นนะครับถึงจะได้โปรโมชั่นนี้นะครับ ส่วนของแถมอื่นๆอ่าเดี๋ยวโทรมาสอบถามได้ครับ มีให้หลายมีเลือกให้เลือกหลายแบบนะครับ ว่าสิเป็นใบมีดหน้าสาเองใบมีดแสงกึ่งเองนะครับได้เบิดนะครับมักหน่อยมักใหญ่นะครับ อันนี้คือโปรโมชั่น จัดโปรครับจัดโปรอ่าโทรมาสอบถามเซลกาได้ครับที่เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับแอดไลน์กับแอดเบอร์นี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้ เพื่อฟังนำบ่ทันนะครับ แสงกึ่งก็มีไฟสปอตไลท์เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวผมบ่ได้เปิดให้เบิ่ง คือกันนะครับ เดี๋ยวแต่ผู้มักครับมักแบบใด อ่านี่ครับ <coughs> มักน้อยมักใหญ่ครับ แถมคือกันครับ ใบมีดสองยี่ห้อนะครับที่จัดโปรมีแสงกึ่งกับหน้าซานะครับผานหก ซี เอ็ม ที นะครับ โรตารี่สยามอิมพลีเมนต์นะครับ โรตารี่สยามนี่จะมีเมตรแปดสิบห้ากับเมตรเก้าสิบห้านะครับแล้วแต่ลูกค้ามัก มักตัวใดนะครับ แต่ว่าหัวหมูนี่แถมอยู่แล้วครับ ฝ่าวจองนะครับบ่รับรถเดือนนี้ก็ว่าเป็นหยังจองแล้วก็ออนไลน์เอกสารไปนะครับรับกุมภามกราท่านว่าจังว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบอกต่อๆกันไปนำนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ